เชิญ คุณกรณิศนะครับตามด้วยท่านสมคิดเชื้อคงนะครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันกรณิศงามสุคนธ์รัตนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐค่ะ ท่านประธานคะเดี๋ยวขออนุญาตขอภาพนิดนึงนะคะ ท่านเห็นแผ่นปูนแล้วก็แผ่นก่อสร้างเหล่านี้ไหมคะท่านประธานคะซึ่งเป็นแผ่นที่สร้างปัญหานะคะกับบริเวณโดยรอบนะคะเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเรื่องของการที่ทำให้ท่อน้ำเนี่ยอุดตันนะคะฝุ่นปัญหาฝุ่นละอองรวมไปถึงมลภาวะทางเสียงถนนก็พังเศษวัสดุนะคะทั้งหินดินปูนทรายตกหล่นตามทางปล่อยน้ำที่ผสมปูนลงไปแล้วเนี่ยลงไปในท่อระบายน้ำทำให้ปูนนี้แข็งตัวท่านเห็นไหมคะนี่คือท่อระบายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุเนี่ยนะคะทำให้ท่ออุดตันแล้วก็เป็นภาระของกรุงเทพมหานครโดยจะต้องมาเก็บกวาดแล้วก็ลอกท่อค่ะ ดิฉันขอยกตัวอย่างเขตคลองเตยนะคะที่ท่านเห็นจากสภาพเนี่ยนะคะก็คือท่อระบายน้ำที่อุดตันพอเปิดฝาออกมาปุ๊บนะคะมีแต่หินแล้วก็ปูนที่แข็งตัวค่ะท่านประธานพอดิฉันแจ้งไปที่สำนักการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครนะคะก็ส่งรถมาทำนะคะมาซ่อมมาขุดเจาะรถกรุงเทพมหานครเสียไป4คันค่ะท่านประธานคะซึ่งมาจากสาเหตุนี้นะคะ และถามว่าใครจะรับผิดชอบตอนนี้กรุงเทพมหานครต้องจ้างเอกชนนะคะเพื่อมาดำเนินการแล้วก็ใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนของเรานี่แหละค่ะ แต่ผู้ประกอบการที่สร้างปัญหาเหล่านี้นะคะท่านประธานไม่มีส่วนรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นต่อสังคมเลยท่านมาทำธุรกิจตักตวงผลประโยชน์แล้วถึงเวลาท่านก็ไปนะคะทิ้งภาระและก็ปัญหานี้ไว้ให้กับคนบริเวณโดยรอบปัญหาที่เกิดจากแผ่นปูนแล้วก็แผ่นก่อสร้างที่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครค่ะท่านประธานคะ พอเจ้าหน้าที่เขตไปตรวจสอบนะคะท่านประธานก็บอกว่าทำตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้วมีบ่อพักน้ำนะคะเอามารียูสแล้วก็ทำระบบปิดเรียบร้อยแต่ในความเป็นจริงค่ะท่านประธานก็ยังแอบลักลอบปล่อยน้ำที่มีส่วนผสมของปูนเนี่ยลงไปในท่อระบายน้ำทำให้ปูนแข็งตัวอย่างที่เห็นในภาพนะคะถึงเวลาหรือยังคะท่านประธานที่กรุงเทพมหานครจะต้องจริงจังกับผู้ประกอบการเหล่านี้ที่ขาดจิตสำนึกไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมสร้างปัญหาให้กับประชาชนเอาแต่ประโยชน์ของตนนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่กรุงเทพมหานครนะคะจะต้องมาเก็บกวาดภาระให้และเป็นภาระให้กับข้าราชการของกรุงเทพมหานครรวมไปถึงงบประมาณของแผ่นดินขอให้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ใช้กฎหมายนะคะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังแล้วก็หามาตรการในการจัดการกับบุคคลเหล่านี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญคุณสม